ง อ้ายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพอ
This one I bring to your table, like this one I bring to your doorstep is, hey guys, when I, I've listened to the song, but I want to bring it up so we can listen to it, because ah, why would I see a music and don't bring it up here? Oh no, that's not me. Okay, so guys, I can't wait for you to listen to the song with me. The song, oh my god, and I can't wait for you guys to listen to the song. Watch this video with me, alright? So if you're new here, hi, I'm BBHAIRYFROS Reacts. Don't mind me, this lady with a vibe. So you're welcome to this channel. Trust me, this is home. In fact, you're just welcome right there because we love you already. Make sure you subscribe to this channel, turn on the notification bell, and like this video, give us a huge thumbs up. If you're a returning G, oh my god, take your flowers. I'm always sharing flowers right here, so take your flowers. I love you guys, and I don't want to waste much of our time. So without further ado, without um blabbing, <laughs> let's dive into the video of today, okay? Guys.
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
ครับ สวัสดีครับเอาฝากนนท์ถือพ่อยาบาทให้เปิดพอดีเพิ่นมาสมัคร เพิ่นมาสมัครหลังหานเลยเชิญครับเชิญครับ อันนี้ศิลปิน เพิ่นมาสมัครหลังหาน
ผู้แม่เพิ่นนั่นบ่
ฮะ
ผู้แม่เพิ่นนี่บ่
แมนแมนแมน หรือว่าออดิชั่นมาออดิชั่น
เออ
เธอดอง นั่งเลยครับ เรียกว่าเป็นมาออดิชั่นครับมาทำหน้าที่ นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไรแล้วลูก ฮะ
สิบหกค่ะ
สิบหก หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามเวทีไปเบิด
ตามรถแห่เอาฝากฝากถือไม่ เออเอาถือประมาณนี้ อ่าหมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่
อันนี้ไม่เสียกันเลยอันนี้ไม่เสีย
เออเดี๋ยวห้าแม่ได้บอกนะเออเอาถือเอาก็ได้ เออโอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อว่ารับหนูจะ
โอ้ไม่ต้องมาเคยติดต่ออะไรเจอแล้ว
ค่ะ
ว่ารับโทรศัพท์แล้วเจอกันทักมาแล้วแต่จังหวะแต่โอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮานเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงไปเอาไม่นะ อะไรครับ เดี๋ยวเทศเสียงเนี่ยเพิ่นมาออดิชั่นเพิ่นมาออดิชั่น น้องซื้อดนตรีพอดี แต่ชื่อโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเทศเสียงนักร้องไหม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาออดิชั่นนั่น อีลามาอีลามา
อืม แต่ว่าให้ถือขี้คนพวกลูกกัน
เพิ่นจะมีเสียงเพลงเสียง วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เกสปอร์ตนะครับพี่โอมแล้วก็พ่อสิทธิ์นะครับอืมเอาง่ายๆยังสิละเออ เสียงเสียงทั้งเวทีทั้งห้างเลย
แสงตะเวนจ้า น้อยวันนั้น
มีแววป่ะ
อ่า
เสียงป่ะ
เสียงสาดดีขนาดเลย
เออ เสียเสียวอะ สัวสัว คนซ้ำแม่งมีเสียงมันพอสร้างวะ คือยังบอกยี่ละ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ฮะ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอ้ เออ โอเคอายุจักปีลูก
สิบหกปีค่ะ
ฮะ สิบหกปีโอ้
ค่ะ
เออเอออนาคตยาวๆไปเอาโอเคอยู่นะเอา เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภอไปอยู่บ้านไหน
ไม่อยู่บ้านน้องคู่หมู่สี่
บ้านบ้านนี่บ่
อันนี้บ้านน้องคู่หมู่หาเราอยู่หมู่สี่ค่ะ
โอ้ใกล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 ้กันแล้วก็ไปเลย ไอ้อยู่หมู่สิบสี่อยู่บ้านแห้งสารคาม ใกล้กันบ่อีลาเพิ่นจะเอามาไล่มาให้อีลา
อืม มาออดิชั่นได้มาได้เลยเว้ย
เมื่อ จอหนาอาจารย์นักดนตรีดับ
โอ้ก็ได้มาได้แต่เว้นแต่ว่า เสียง
ปา
ดพี่น้องครับลองลงมามาหัน
อยากให้ปรบมือให้กับบุคคลนี้
ปานี้ลงมาลงมาจากหันมาหัน
ครับผมมือให้กับคุณลุง
ปาดพูดหน่อยๆมันแม่งมีไหม
ป้า สอนป้าอีกครั้งหนึ่ง
เสียงว่าแม่นท่อสร้างมา
คนใหญ่ใจ
ไปลองอยู่ไสก่อนอีหล่าเคยไปลองอยู่ไสก่อน
และก็คุณลุงศักดิ์มนตรีคุณป้าสมคิดคำบุญนะ
หนูไปตามเวทีที่เขาจ้างค่ะ
อ
ครับเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งนะครับ
ืมหมายถึงว่ารถแห่ก็เคยไปลอง
แม่นค่ะ
คุณพ่อจันสอนคุณแม่สมทวินผลบุญ
อ๋อเป็น หมอลำสอบหมอลำซิ่งกับไป
คุณพิชิตชัยคุณจันแจ้งคุณหนูชิดสอนป้ายพร้อมด้วยบุตร
ไปค่ะหนูเพิ่งหัดรำได้ปีเดียว
มานี่ยังเรียนอยู่บ่นี่หมายถึงว่า
หลาน ทุกทุกท่านนะครับไม่อาจเอ่ยนาม
บ่จ้ะหนูเรียนกศน.เอาหนู
นะครับ
อ๋อเรียนกศ
บ่มีเวลา
และก็วันนี้เรา
น
ไปเรียน
ได้รับ
อืม
ความ ขอบคุณจาก
เรียนกศน
พื้นที่ใกล้เคียงนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮนะครับท่านสนองชัยอุรกรขอเสียงปรบมือให้เพื่อนแน่นะครับมาร่วมการร่วมงานและก็ที่ขาดไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจ้าของพื้นที่
เห็นน้องเขาทักมานะครับหลังจากที่นุ่มโจ ทัก นะครับหาศิลปินอยากได้ศิลปินสองสามคนขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ท่านทวีศักดิ์จันทูผู้ใหญ่บ้านหนองคูหมู่ห้านะครับท่านพรสวัสดิ์แสงสกุลผู้ใหญ่
น้องเพิ่นก็เลยทักหา อ่า บัดนี้ เรียกกศน
แม่นค่ะ
บ้าน
ถ้ามีงานนี่ไปได้สู้งาน
หมู่สี่นะครับ
ได้ค่ะ
และก็ได้รับเกียรติจาก
ก็ซ้ำกันกับแน่นี่วะนี่
เออ บอแมงปอ
คุณลุงนะครับร้อยตำรวจเอกวีร
เน้นนี่สิบเก้า
โอ้แน่นี่สิบเก้ากับหุ้นซ้ำกันครับบัดนี้
พันธ์จันสมุทร นะครับคุณลุงใหญ่นะครับจากสภ.คูคต
เออโต
ถือว่าน้องไม่ไต้ดาว
ปทุมธานี
เออ
และก็ร้อยตำรวจเอกในจัน
เออไปเสริมจมูกอย่างน้อยกิน
เออ
สมุทรนะครับคุณลุงอีกท่านหนึ่งวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนเสียให้นายตำบล
ข้าวอีกหลายๆ นี่กันเออ เคยบอกเคยไปบอกอยู่หมอลำไยบ่เคยขึ้นเวทีหมอลำไยบ่
ก่อนเสียให้คุณพ่อเพิ่น
บ่เคยค่ะ
กล่าวเปิดงานอยากฟังเสียงเจ้าภาพ
อืมบ่เคย
อยากฟังเสียง
บัดนี้แม่เสียว่าเป็นห่วงซะบ่สมมติว่าไปงาน
อยากฟังเสียงเจ้าภาพนะครับเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนั้นอันนี้แต่ว่าหมู่อยู่นี่ก็อยู่นี่เบิดเห็นบ่นั่นเห็นบ่
เบายังกับพี่กับน้องบุญลุง
น้องแนนนี่นั่นก็สิบเก้าปี
โลโลโล
ก็อยู่อำนาจเจริญนำกันคือกันมี
คัน คันน้องมักแม่ก็บ่ขัดค่ะ
ก็ขอกราบเรียน
ครับ แม่เคยหู
ทุกหน่วยทุกงานนะครับขอ
เคยเบิ่งหมอลำสาวน้อยบ่
เคยอยู่ค่ะ
ขอบครับ
อ๋อมื้อนี้จักโลนี่จากบ้านมานี่
สอง บ่แม่น <chuckles> บ่พอโลดอกค่ะ
พี่น้อง ที่มา
อ๋อคือ
อยู่หมู่สี่นี่ค่ะ
จัง
เด้อครับ
คือจังหวะ
อยู่บ้านหนองคูค่ะ
จังหวะดีพอดีตอนนี้ไหม
งานนี้งานฟรี
ค่ะ
อ๋อ
ผม และคณะเจ้าภาพ
อืม
ก็ขอให้เบิ่งหมอลำด้วยความสนุกสนาน
งานฟรี
อย่าให้มีเรื่องเกิด
แต่ว่าบ่เคยเมืองสาวน้อย
การกีดกันต่อวิวาทกัน
เคยเมืองบ่
ให้เบิ่งหมอลำ
เคยอยู่ค่ะ เคยเบิ่งติดตาม
โอ้
ไปด้วยความราบ
เพจตลอด
ครับ
รื่น
ค่ะ
เคยติดตามเนาะ
นะครับขอนัวขอ
ค่ะ
พี่น้องฟังเสียงแล้วเพียงไงครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานนะครับ
แต่ว่าเมืองแล้วโอ้
คือว่าเอาอปพล
บ่ธรรมดาครับสิบหกปี
ตำบล
อ่าถือว่าพรสวรรค์มี
ตำบลกลางหมู่ห้า
พรสวรรค์มี
แล้วก็ สหอผู้ใหญ่บ้าน
อืมพรสวรรค์มี
กำนัน ขอขอบพระคุณอย่างสูง
อายุสิบหกปี
ไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับครับผมสวัสดีครับ
เพราะว่าอยู่นี่ก็ร้องเล่นเต้นลำไปน้ำกัน อ่าร้องเล่นเต้นลำเต้นได้บ่
เว้าหน่อยๆต้อยบักหลายนะครับขอบคุณอีก
พอได้บ่
ก็พอได้อยู่จ้ะ <laughs>
ครั้งนะครับ
เออ
วันนี้นะครับเรามีโดรนอากาศยานนะครับบันทึกภาพ
อ่าเพราะว่าอยู่นี่ก็ ร้องเล่นเต้นลำไปด้วยบางคนก็ร้องไปน้ำเต้นไปน้ำเพ่งชู้ใหญ่ๆนะ
ตรวจจับนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบันทึกภาพการจัดงานบันทึกตรวจจับ
เออเราจะได้โชว์ความ
ค่ะ
อาวุธเรดาร์นะครับขอเรียนชี้แจงว่า
สามารถไปด้วย แล้วก็ถึงเวลาร้องก็ร้อง
ผู้ใดสี่มา
อ่า
ค่ะ
สั่งความวุ่นวายสั่งความไม่สงบภายในงาน
เวลาลำก็ออกลำในลำเรืองที่นาออกไปเตยออกไปยังน้ำกัน
ให้ล้มเลิกความคิดนั้นเสียนะครับวันนี้
อายุสิบหกปีก็สมอซีแล้วเนาะ เอออนาคตยังไกลอนาคตยังไกล
ทางเจ้าภาพนะครับมีมาตรการรัดกุมนะครับลำดับต่อไป
พ่อมานำบ่นี่
พอมากค่ะ
นะครับเพื่อไม่เป็นการเสีย
พออยู่นาหาร
อ๋อพ่ออยู่หน้าเวที
เวลานะครับขอกราบเรียนเชิญ
อืมเอาลองสดๆไอ้ฟังจากเพลงนี่
ท่านกำนันจักรีศรีทองนายตำบล
เอาเพลงนางไอของน้องก็ได้บ่ไปยังบ่ติลิขสิทธิ์ว่าลองสดๆดึงไม้นั่งอย่างน้อย
กำนันตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นะครับประธานในพิธีกล่าวพูด
อ่า
เริ่มเลยเหรอคะ
คุยกับพี่น้องบ้านหนองคู่และ
อ่า
คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
กล่าวเปิดงานในค่ำคืนนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
อายก็ได้
นะครับ
ฉายาผาแด
วันนี้นะครับที่พี่น้อง
ง จากมือแห่บั้งไฟ
ที่มาร่วม
สมัยเรียนมอเป็นคู่จิ้นอินแหง
เบิ่งหมอลำคณะใหญ่ นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ
จนแอบฝันไปฮอดงานแต่ง
โดยท่านเจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล
เสียดายแหงบุญหัก
และทอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ
บ่เทิ ง
ให้กับคุณพ่อเรียน
อายได้เรียนต่อแต่น้องแม่พ่อเพิ่นพอ
สอนฝ่าย นะครับคุณแม่รอดสอนฝ่ายนะครับ
ปัญหา
โดยที่ขาดก็ได้นะครับเจ้าภาพใหญ่
น้องเลยต้องมั่งสัญญาเข้าวิวาแบบว่าใจ
นะครับ หลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะคุณเพียร
ขาดครึ่ง
สวนฝ่ายนะครับแล้วก็คุณเกียรติ
วันที่อายได้ดี
ดวงคุณแม่บัวสอนสวนฝ้าย
ชาวบ้านบายสีน้องได้แต่ลี
นะครับ แล้วก็ คุณประสิทธิ์นะครับเจ้าภาพใหญ่นะครับคุณยุพินสอนฝ้าย
บัง บ่กล้าไปห่วมไปฮอดไปถึง
นะครับ คุณศักดิ์มนตรี
ชาตินี้ได้ลี
นะครับคุณสมคิดคำบุญนะครับคุณจันสอนนะครับคุณสม
เหตุใจ มือบุญบังไฟ
สมสวิตบุญ
บ่ลืมดอกอายริมฝั่งหนองหาน
นะครับ คุณพิชัยกันแจ้ง นะครับคุณศรีสอนฝ้าย
เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผา
นะครับนางสาววิไลสอนฝ้าย นายดำรงเจริญสุข
แดงนางไอ
นะครับพี่เคยหลานนะครับพัฒนาเกิดนะครับ
ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหาน
นางสาวศรีสุดา นะครับนายศิลวัฒน์คำเมฆ
ใหญ่แต่ก็เฮ็ด
นะครับจะเป็นเคยหลาน
คือเว้าบ่ได้
นะครับ
ผาแดงนางไอ
แล้วก็คุณอภิสิทธิ์คำบุญนะครับนางใจ่
ขาดใหญ่สา ยแน นคิดฮอดผาแดงนางไอฮักแห้งแต่สุดทางฝัน
ใจสาพรคำบุญนะครับเป็นหลานนะครับ แล้วก็ นางสาวไพลินสอนฝ้าย
อีกจากศาสตร์ก็ยังยืนยัน
นางสาวสุดาราชสอนฝ้ายเป็นหลาน
อยากเกิดร่วมกัน
นะครับแล้วก็
อยากเอิ้นว่า
นายวิสุนะครับผลบุญนะครับแล้วก็นางสาว
แฟน สิฟ้อนแห่บั้งไฟ
ธิดารัตน์
เพื่อต่อบุญไป
ผลบุญพร้อมบุตร
ถวยพญาแทน
นะครับ ลูกหลานทุกคน
อีนางไอยังมันยังแก่น
นะครับที่ ได้เดินงานในวันนี้นะครับถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของ
รอผูกสายแนนผ้าแดงของน้อง
และกับพี่น้อง เจ้าบ้านน้องคู่หมู่หาเขานำนะครับและกับพี่น้องชาว
อืมใช้ได้ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
บ้านใกล้เคียงนะครับ
เอาจะได้กับฝากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ
หายากนะครับที่มีเจ้าภาพใหญ่ใจดีแบบนี้จากจังหวัดที่ไม่นี้
เป็นจะได้พี่น้องจังโปรดติดตามด้วยพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เยอะๆครับมานะครับเป็นแบบไหนครับน้องเฮาสิโอเคบ่ครับเสียงเป็นแบบไหนพี่น้องจังคอมเมนต์เป็นตลับบ่เป็นตลับหรือพี่น้อง
บอกเลยครับเจ้าภาพใหญ่ครับนี่ครับ ดีบ่ครับดีบ่ดีบ่ โอ้ยพี่น้องตอบรับ นะครับเป็นอย่างดีนะครับ
ความเห็น
วันนี้สังกะสีแตกแน่นอนเจ้าภาพนะครับ
นะครับ ความเห็นมากันใต้คลิปฝากด้วยน้องอุ้งอิง
ดีใจกับเจ้าภาพนะครับ ผมเองในฐานะกำนันตำบลจาน
นะครับอายุสิบหกปีมาพร้อมกันกับแม่มาสมัครหลังเวที
นะครับ
นะครับฝากแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้พี่น้อง ในการสนับสนุนหลานแบบนี้นะครับ
ซอยเมืองแง่ง นะครับซอยเมืองแง่ง
โดยสนับสนุนทั้งเจ้าภาพ
สนับสนุนเพื่อได้ขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันจังใดจังฝากเมืองแง่งกันแล้วกันครับ
ที่มาในงานมาเบิ่งงานเจ้าภาพก็เป็นห่วงนะครับ
อย่าลืมครับถ่ายคลิปนี้นุ่มโจขอฝากกันฝากงานวันที่สิบห้านี่แม่แรงนี่แม่พี่น้อง
เป็นห่วง ที่มาร่วมการร่วมงานโดยเฉพาะ
สาวน้อยประทับปล่อยไฟบนเวที
วัยรุ่น นะครับลูกๆและหลาน หวังว่า
นะครับสาวน้อยประทับปล่อยไฟ
ลูกหลานเขาเจ้าตำบลจาน
บัตรหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเงื่อนไขตามนี้เลยครับ
ตำบลไก่เคียงหนองไ
ใช่คลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากการฝากงานครับ วันที่ สิบห้า มกราคมนี้ลำเพลินออนไลน์สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะปอยฝ้ายมาลัยพรครับกับหมอลำเพลินมันต้องถอนเนี่ยฟังหมอลำสอดแจ้งจังปังปะทะปอยฝ้ายมาลัยพรพี่น้องครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับขอแรงสนับสนุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ตรงนี้เลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเลยครับพี่น้องครับเพจที่มีคนติดตามล้านกว่าคนในตอนนี้ครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับไปมองเข้ามาขอความนี่แหละครับนี่อ่าหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับชมหมอลำสอดแจ้งครับสาวน้อยสอดแจ้งครับหรือสิทักไปที่เฟซนุ่มโจนะครับนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับจะได้กับฝากพี่น้องกันแล้วกันแต่ว่าสำคัญในทักไปที่เพจกันแล้วกันครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมฝากพี่น้องครับกับหมอลำเพื่อนออนไลน์วันที่สิบห้านี่เด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเพชรบ้านแพงประทับปล่อยฝ่ายมาไล่พรครับเนี่ยอย่าลืมอย่าพลาดนะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยสิบห้ามกราคมนี้นะครับสอดแจ้งจางปังนะพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากสิบเก้าน้ำครับวันที่สิบเก้าพบกับเพลงใหม่ของสุขสายใยกอดเขาอุ่นบอสิบเก้ามกรานะครับเวลาเก้านาฬิกาครับแชร์ทั่วโลกกอดเขาอุ่นบอเพลงใหม่ครับแต่ว่าฝากวันที่สิบห้ากันแล้วกันครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมวลมวลกับหมอลำเพื่อนเต้ยเสริฐสาวน้อยเพชรบ้านแพงคอนเสิร์ตมันต้องถอนเด้อพี่น้อง
Oh my god! Oh my god! Allow me to scream! Hey! Oh! What? I can't! Oh my god! Guys, this is wow! Oh my god. Okay guys, so what do you think about this music video? Kindly drop a comment in the comment section below below because um left for me, I enjoyed every bit of it. You can actually see it in my reaction, like my reaction, my voice, my body language, my facial expression, everything is giving on point. The music was a hit, it was a blast, it was, come on! Oh. <laughs> So what do you think about this video? Kindly leave it in the comment section below. If you're new subscribers, this is um this cool lady, BBHAIRYFROS Reacts. You're welcome to my channel. On this channel, we react to music videos, all kind of reaction videos. You're welcome to this channel. Kindly subscribe to my channel, turn on the notification bell, like this video, share, tell a friend to tell a friend to tell a friend to tell a friend. And if you're a returning J, take your flowers. I share flowers here on this channel every day. Take your flowers. I love you guys. I can't wait to, you know, I just want to embrace you guys. You guys are making this channel a whole success, right? Thank you so much for watching. I don't want to leave, but I have to leave you guys right now. But trust me, you'll see me in my next video with this energetic vibe. Trust me. So stay safe. I'm rooting for you till I come your way next time. Bye. Mwah.